เราแสวงหาทรัพย์ภายในทั้งภายนอกภายในด้วย ภายนอกก็พอสมควร เราก็รู้ๆกันอยู่วิธีแสวงหา อุตสาหะสัมปทาก็มีความอุตสาหะ อารักขาสัมปทารักษาสิ่งที่มีอยู่แล้ว เลี้ยงชีพให้สมควรแก่รายได้ แล้วก็มีเพื่อนที่ดีที่จะคอยแนะนำว่า ทรัพย์ของโลกนั้น มันใช้ได้เฉพาะในชาตินี้ แต่จะให้มันมั่นคงจริงๆให้จิตใจของเรารวยต้องรวยด้วยอริยทรัพย์ก็ทรัพย์ภายใน อย่างที่เราสร้างด้วยการภาวนาเนี่ย การภาวนาเนี่ยมัน สร้างฐานในจิตใจของเราให้มั่นคง ถ้ามีฐานมั่นคงแล้วก็จะสะสมทรัพย์ได้ มีศรัทธาเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าท่านตรัสรู้จริง แต่ที่ท่านตรัสรู้นั้นท่านใช้อะไรก็ท่านใช้ คุณธรรมในจิตใจของท่านซึ่งใครๆก็สร้างได้ มีความหมายต่อพวกเราว่าเราก็สร้างได้เหมือนกัน จากนั้นก็มีหิริมีโอตตัปปะ ละอายต่อสิ่งที่ไม่ดีเกรงกลัวต่อผลของบาป มีศีล ก็ไม่ละเมิดสิกขาบท ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีธรรมะที่เราฟังมาแล้วมีจาคะคือการเสียสละ มีปัญญาคอยรู้อะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควร นี่เราสะสมทรัพย์วันนี้ได้ด้วยการภาวนาเพราะฉะนั้นดูแลจิตใจของเราให้ดีทุกวันทุกวันทุกวัน กำหนดลมหายใจเป็นอารมณ์ แต่งลมของเราเป็นที่สบาย หายใจของเรามีเวลาที่จะอยู่เป็นเอกเทศไม่ต้องไปรับรู้อะไรของโลกภายนอก เรารู้อะไรภายในของเรา เพราะถ้าใจของเรามั่นคงดีแล้ว หนึ่งมันก็จะเป็นที่ตั้งของเราที่จะสร้างอริยทรัพย์ให้มากขึ้นมากขึ้นสองมีที่เก็บรักษา ก็ถ้าหากว่าใจของเรารั่วไหลออกจากตาหูจมูกลิ้นกาย เรื่องอดีตอนาคต ก็เหมือนมีกระเป๋าที่รั่ว มีกระเป๋ารั่วก็มีเงินใส่ในกระเป๋ามันก็จะรั่วไปตามถ้าจะไปโทษเงินหรือจะโทษกระเป๋า ก็ต้องโทษกระเป๋าสิ ต้องเย็บให้ดีจิตใจของเราต้องเย็บเหมือนกัน แต่มันรั่วไปตามอารมณ์ที่ไม่ดีแต่ สร้างอารมณ์ที่เป็นธรรมภายใน ด้วยการกำหนดลมหายใจของเราให้เป็นที่สบาย รักษาไว้ทุกวันทุกวันทุกวันดูแลให้ดีทุกวัน ทรัพย์ของเราจะได้ภายในก็จะได้มากขึ้น ในที่มีที่เก็บรักษา ที่ดีแล้วเราไปไหนไปไหนไหนก็ทรัพย์นี้ไปติดตัวไปด้วย ขณะจะละโลกนี้ไปโลกอื่นมันก็ไปด้วย ไม่เหมือนทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายนอกนั่นก็ต้องทิ้งไว้ที่นี่ เมื่อเราถูกสั่งอพยพ ไม่มีเวลาที่จะเก็บอะไรก็เดินตัวเปล่าถ้าได้ตัวเปล่ามันก็ ถ้าหากว่ามันผู้มีวิชาติดตัวไปก็ไม่เป็นไรก็ใช้วิชาของเรา ทางนู้น นี่ทางนี้ก็เช่นเดียวกัน เราจะเอากอบโกยทรัพย์ภายนอกของเราติดตามตัวไปก็ไม่ได้ มีแต่คุณธรรมที่สร้างขึ้นมาในจิตใจของเราที่ติดตัวไปได้ เพราะฉะนั้นให้สร้างคุณธรรมที่ดีก็แล้วกัน มากเท่าไหร่มากเท่าไหร่ท่านก็ไม่เรียกว่าโลภท่านเรียกว่าอุทานสัมปทา เป็นสิ่งที่ท่านยกย่อง เพราะฉะนั้นดูแลทรัพย์ภายในของเราให้ดี เพราะเป็นที่พึ่งของเราทั้งในชาตินี้กับชาติหน้า